สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ของชาวลัคนาราศีพฤษภว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ หากท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาของตนเอง ก็ขอให้พิจารณาจากวันที่เกิด คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน ก็สามารถฟังคำทำนายในคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ คำทำนายนี้เป็นแบบภาพรวมๆไม่ใช่การทำนายเฉพาะบุคคล หากท่านใดอยากตรวจดวงชะตากับส่วนตัวกับแม่หมอพันล้าน ก็สามารถติดต่อจองคิวช่องทางไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะ เมื่อดาวพระศุกร์นั้นโคจรเป็นราชาโชค ถือว่าให้คุณแก่เจ้าชะตา ชาวลัคนาราศีพฤษภนี้ทำให้นะเพื่อนฝูง ญาติมิตรสหายทั้งหลายนะรู้สึกกลมกลืนและเป็นพันธมิตรกันมากขึ้น พึ่งพาอาศัยกันได้มากขึ้นค่ะ เมื่อดาวพระศุกร์เป็นราชาโชคเข้าตำราในโหราศาสตร์ว่า ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง ซึ่งเมื่ออยู่ในภพในเรือนสหชัดแล้ว โยกเกณฑ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะส่งผลให้ดีมากๆเลยค่ะ ทำให้ ประสบความสำเร็จมีความสุขเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าจะเดินทางไปทิศทางไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนชื่นชมเลยทีเดียวค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ได้ฟังแล้วน่าอิจฉาชาวลัคนาราศีพฤษภมากๆเลยค่ะ มาฟังกันที่เรื่องของการเงินกันเลยค่ะ แหมบอกได้เลยนะคะว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นเตรียมยิ้มออกได้เลยค่ะ เพราะว่าในเดือนนี้นะคะ ดวงดาวพระพุธนะคะ โคจรมาเป็นเกษตร ซึ่งให้คุณกับเจ้าชะตาอย่างมากๆเลยค่ะดาวเกษตรนั้นถึงความมั่นคง เมื่อดวงดาวสถิตอยู่ในเรือนตนเองจะย่อมส่งผลให้มีอำนาจมีอิทธิพลเต็มที่ค่ะ แล้วมาโคจรใน ภพของกดุมภะซึ่งเป็นภพของการเงินนะคะทำให้นะมีรายได้เข้ามือแบบไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวค่ะ เงินทองจะคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าคุณจะทำงานทางด้านไหนหาเงินทางด้านไหน คุณจะมีช่องทางในการหาเงินหาทองได้เข้ามากๆเลยค่ะนะแถมยังจะมีโชคแบบฟลุกๆอีกด้วยค่ะ ยิ่งเจรจาจะยิ่งได้เงินได้ทองค่ะ ใครที่มีลูกหนี้อยู่ในช่วงนี้ลองทวงเงินดูนะ นะจะอาจจะได้เงินกลับคืนแบบไม่คาดคิดก็ได้ทั้งๆที่เขาไม่เคยจ่ายหนี้เราเลยนะ ลองทวงดูค่ะ คนที่เคยช่วยเหลือเรามาเมื่อแต่ก่อนนะคะ ลองเจรจาลองพูดดูนะคะ เขาจะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของคุณค่ะ ใครที่อยากจะได้โบนัส อยากจะได้เงินพิเศษจากคนรักลองออดอ้อนดูนะคะ บอกได้เลยว่าคนรักนั้นอาจจะให้เงินแบบไม่คาดคิดเลยทีเดียวค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องของการงานนะ การงานนะจะมีการติดต่อประสานงานเดินทางในระยะใกล้ คุณจะได้ทำเอกสารอะไรที่เป็นเอกสารเนี่ยควรจะไตร่ตรองพิจารณาอ่านให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนค่ะ ก่อนที่จะลงมือเซ็นอะไรทั้งสิ้น เพราะไม่งั้นจะทำให้เดือดร้อนภายหลังได้ หรืออาจจะมีเอกสารคดีแพ่งคดีอาญาส่งมาถึงบ้าน เพราะว่าดาวพระราหูนั้นโคจรเป็นนิจยังกุมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่ ทำให้จะต้องใส่ใจกับเรื่องนี้เอาไว้บ้างนะคะ งานอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานเสี่ยงๆงานสีเทาๆ ให้ระมัดระวังเป็นอย่างมาก สิ่งที่คิดว่าผิดกฎหมายก็เลี่ยงอย่าทำเลยดีกว่าค่ะ แต่ยังไงนะคะก็ ถือว่าคุณจะสามารถแก้ปัญหาได้ในทุกกรณี เพราะว่าอิทธิพลของดาวพระราหูนั้นทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นมีปฏิภาณไหวพริบ กลอุบายเก่งมากๆนะคะ แก้ปัญหาได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวค่ะ แถมยังมีดาวศุกร์นั้นโยกเกณฑ์กับดาวดวงชะตาอีกนะคะ ก็สามารถทำให้ผ่านไปได้ ง่ายๆเลยทีเดียวค่ะ ธุรกิจออนไลน์ นักเขียนนักประพันธ์ งานบันเทิงศิลปะต่างๆ นักร้องนักดนตรี จะมีชื่อเสียงมากๆ งานด้านการขายออนไลน์นะคะ คุณจะแสวงหาโอกาสใหม่ๆเข้ามา ช่วงนี้จะมีปัญหาก็จริง แต่ทุกอย่างปัญหาจะผ่อนคลายขึ้นในปลายเดือน จะได้รับงานเก่าที่ค้างๆไว้หรืองานที่รอมาตั้งนานแล้วนะ คุณจะได้กลับไปทำอีกอย่างแน่นอนค่ะ งานเก่าที่ค้างอยู่ทำที่ผ่านมาทำแล้วรู้สึกโอ้โหยากเย็นแสนเข็ญไม่ผ่านสักทีค่ะ แต่รอบนี้นะคะบอกได้เลยว่าท่านจะทำผ่านและสำเร็จได้แบบง่ายดายแบบฉลุยกันเลยทีเดียวค่ะ
ฟังกันต่อที่เรื่องของ
ความรักค่ะสำหรับคนมีคู่ค่ะ จะยังมีความตึงๆกันอยู่เนื่องจากดวงดาวพระอังคารได้มาตรฐานเป็นนิจคู่ของเรานะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่เอาอกเอาใจไม่สนใจดูเย็นชา หรือเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปค่ะเตือนระมัดระวังนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆ หากนำมาใส่ใจจะเป็นประเด็นทำให้ทะเลาะกันได้ เช่น หงุดหงิดที่คนรักไม่สนใจดูเฉยๆ ดูเย็นชา ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นเดือดขึ้นมาได้เช่นกัน แม่หมออยากจะเตือนนิดนึงนะคะ ว่าเมื่อดาวพระศุกร์โคจรเล็งกับดาวพระเสาร์แล้วเป็นคู่ศัตรูย่อมให้ผลร้ายอาจจะมีเหตุให้บานปลายจากเรื่องเล็กๆน้อยๆจนกลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้ค่ะ สุดท้ายต้องพูดเลิกลากันก็มี กันหลายท่านเลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ดาวพระเสาร์โคจรพักองศาอยู่ด้วย จะยิ่งมีเหตุให้ต้องพลัดพรากนะคะ สำหรับคนโสดค่ะ ถือว่าจะมีคนเข้ามาดูใจในช่วงนี้ มีเสน่ห์มาก อาจจะมีหลายคนเลยนะคะที่เข้ามา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติที่แนะนำมาให้ก็ได้ หรือพบเจอทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ทาง Facebook ออนไลน์ต่างๆ หากมีเข้ามาก็ให้ดูดูกันไปก่อนค่ะ ประคับประคองไปก่อน ให้ช่วงปลายๆเดือนนั่นแหละนะคะ ถึงจะชัดเจนขึ้นในเรื่องของคนรักที่เพิ่งเข้ามาค่ะ มาฟังกันต่อที่เรื่องของโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภกันค่ะ บอกได้เลยว่าโชคนั้นจะมีโอกาสได้แบบฟลุกๆเลยนะคะ เพราะว่าด้วยอิทธิพลของดาวพระพุธโคจรมาเป็นเกษตรให้คุณกับเจ้าชะตานะคะ ทำให้เจ้าชะตานั้น มีโชคแบบฟลุกๆ มีเงินเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวค่ะ โชคนั้นจะมาจากเลขบัตรประชาชน เลขหมายเลขโทรศัพท์ หรือลองเสี่ยงโชคกับเลข บัตรพนักงาน นะต่างๆ เลขนำโชคนะคะ ได้แก่เลขสี่ เลขเก้า เลขหก เลขสอง แม่หมอพันล้านก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะ ประสบโชคร่ำรวยทรัพย์ตามดั่งคำทำนายค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคำทำนาย หากใครชื่นชอบแม่หมอพันล้านฝากกดติดตามที่ช่อง Channel แม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์และติดตามข้อมูลข่าวสาร เพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook Fanpage ชื่อแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ